สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบ
เราจะมาทำโควิดนะคะ
กับรายการโค
โอ้ย
วิดค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้เป็นรายการของข่าวโควิดเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วโควิดมันลำบากมากเลยครับแล้วเราก็จะทำยังไงให้มันหายเหรอ
ทำยังไงดีคะเด็กๆช่วยกันแก้ไขปัญหาโควิดได้ยังไหมคะเนี่ย
ต้องรอให้โควิดหายไปก่อนค่ะ
ต้องรอให้โควิดหายไปจากโลกนี้หรอก่อนเหรอ
ใช่
มันมาจากมนุษย์ต่างดาวค่ะ
ฮะ เรื่องนี้น่าสนใจ โควิดมาจากมนุษย์ต่างดาวเหรอ
มนุษย์ต่าง ค่ะ
กิ่งเหมยฝันหรือว่ายังไง
มันเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงฟักเฟงคิดว่าโควิดมันเป็นยังไงคะ
เฮ้ยมันน้ำท่วมมันจะภูเขาไฟมันจะเกิดอันตรายมันจะฝนตกมามันจะเป็นไข้
อ๋อ เป็นไข้ และ
มันจะเกิดอันตราย
เหรอคะ
มันจะเกิดอัน บนแตกได้
เขื่อนแตกเลยเหรอคะ
คนมันแตก หัวแตกได้
อ๋อ หัวแตก
คนมันหยุดได้
เอาฝนหยุดได้ อันนี้โควิดหรือฝนตก
โควิดบนตก
เขาคุยกันเรื่องโควิดอยู่ไปเรื่องฝนตกแล้วเหรอคะ
เมื่อเพื่อนเคยดูอยู่ในโทรศัพท์ไลน์แล้วมันคือโควิดฝนตก
ฮะ โควิดฝนตก
ในช่วงโควิดมันมีฝนตก
อ๋อ ในช่วงโควิดมีฝนตกตกใจหมดเลย
ตอบกวินด้วยสิครับคุณแม่
ตอนนี้จะ ถามเด็กชายกวินว่า สถานการณ์โควิดตอนนี้มันน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวครับและมันลำบากมากด้วยครับการออกไปต้องใส่แมสทุกวันด้วยนะคุณครูคุณบอก โควิดมันลำบากไปทุกมื้อวันมันมาจากมนุษย์ต่างดาว
ฮะ เด็กๆเชื่อว่าโควิดมาจากมนุษย์ต่างดาว จริงหรือเปล่าคะ พี่เป้
จริงค่ะเพราะว่า
จริงค่ะ จริงค่ะ
พี่แป้งเห็นในสมุด วรรณคดีดำนำของพี่ปิ่นค่ะอยู่ในป
จริงค่ะ เว้ย
.4 บทที่อะไรเนี่ยแหละค่ะเขาจะบอกว่าแบบมันมาจากมนุษย์ต่างดาวเพราะว่ามี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแหละค่ะไปหาแล้วทีนี้มันเกิดผลกระทบกับมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละค่ะแล้วโควิดก็อยู่กับมนุษย์ต่างดาวแล้วทีนี้มนุษย์ต่างดาวเข้ามาในโลกค่ะ มันก็เลยมีโควิดอยู่ในโลกนี้
โอ้โห แล้วฟักแฟงคิดว่ายังไงบ้าง โควิดกับมนุษย์ต่างดาว
คือว่า จะ แม่ จะเยอะเดี๋ยวมันฝนตกแล้วเดี๋ยวมันใส่หมวกได้เดี๋ยวมันเป็นไข้
เอาละค่ะ เรื่องเล่าข่าวของเราวันนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าโควิดมาจากมนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยว มันก็ปาก
และเพื่อนๆคิดว่าโควิดมาจากไหนครับกวิน
มาจากมนุษย์ต่างดาว
ฮะ จริงเหรอ
จริง
โอ้มันน่ากลัวมากหรือเปล่า
มนุษย์ต่างดาวมาเยี่ยมที่นี่ก็เลยมีโควิดมาด้วยเพราะว่าโควิดเนี่ยอยู่กับมนุษย์ต่างดาว
ฮะ เหรอแล้วเราควรทำตัวยังไงบ้างน่ะ
ก็ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสใช่ไหมเหมยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ
อื
ก่อนจะเข้าร้านค้าใส่แมสล้างมือด้วย
ม อื
กวินอย่าทำด้วย
ม แล้วฟักแฟงปฏิบัติตัวยังไงในช่วงโควิดคะ
เดี๋ยวจะล้างมือให้ดูนะคะนี่
ก็ช่วงวิด ฝนตกอันตราย
ให้ทั่วหลัง หลังอะไรด้วยนะ
ฝนตกโควิด
น้องแฟงออกไปข้างนอกน้องแฟงใส่อะไรตอนเนี้ย ไปข้างนอก
ใช้หมวก
ใส่หมวกแล้วก็ใส่
ใส่
อะไร
เชือกแขนยาว
เขาเรียกว่าแมสใช่ไหมน้องแฟงใส่แมสใช่ไหมตอนไปตลาดกับแม่ใส่อะไร
ใส่แมสกับ หู กับหมวกกับเชือกแขนยาว
อ๋อ โอ้ว่าเกินไปแล้วค่ะ
บนตกโควิดนะแม่มอน
แล้ วตอบกวิน
ฮะ
บนตกโค
ด้วยสิ
โอ้แม่จะถามอยู่
วิด
จริงเหรอ โอ้ เอ๊ะ
แม่ก็วินจะ
โควิดมันเป็นตัวยังไงอ่ะกวิน
เป็นตัวเล็กๆใสๆที่เรามองไม่เห็น
เหรอเคยเห็น
พูดกวน
อ่ะกวินพูดก่อนโควิดเป็นตัวยังไงครับ
ตัวเร็วๆอ่ะมันหนาโหดมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
เป็นยังไงทำไมรู้ว่ามันโหดร้ายอ่ะ
เอามันก็จะเข้าปากไปกินเนื้อของคนอ่ะ
ฮะ เข้าปากไปกินเนื้อกินปอด
ใช่
เมื่อมันน่ากลัวมากใช่ไหม
ใช่
ยี่ แล้วถ้าเราอยู่ใกล้ๆกันมันจะอันตรายโควิดไหมเนี่ย
เราจะเห็นอ่ะ
มันอยู่ใกล้กัน
เราจะเห็นไส้ทะลักออกมาจาก
ไม่ได้ไปไหน
โควิด
เนาะ
ใช่ตัวใหญ่มันก็เข้าฉีกปากออกมาแล้วก็เข้าไปในท้องด้วย
เฮ้ย ป๊อดมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่บอกเป็นกลัวเขาอยู่ด้วยเลยมั้ง
เอามาโควิดมันไม่ได้กลัวกว่าผี
เอาวันนี้มาป้องกัน
โอ๊ย
กวินอาจจะเข้าใจว่า โควิดก็คือผี
แต่ที่จริงแล้วมันเป็นโควิดมันไม่ใช่ผี
อ้าวถ้าอย่างนั้นเราขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะเพื่อนๆ
บายบาย
บา
พบเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ
ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย